สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Porsche คิดแกซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Scary Teacher ทรี ดี ซึ่งเราอยู่กันใน chapter เจ็ดนะ เออ ในภารกิจ สุดท้ายแล้วอ่ะ ของ chapter เจ็ด มันจะเป็นโฆษณา โอ้โห นี่ นี่คือถังเวทมนต์
Round the bubbling pot we stir.
โอ้ ฉัน โอ้โห
What we conjure,
ฉันมีพลังวิเศษ
only I know for sure.
ทำให้ไม้คทาลอยได้เดี๋ยว พี่สีนี่เธอทำอะไรนะ อย่ามายุ่งฟรานซิส
I'll show you how to play with
โอ้ย ยุ่งอย่างนี้สิไม่ได้ นี่ทำให้ตัวค้างด้วยโอ้ยฉันขยับไม่ได้ช่วยด้วยฉันขยับไม่ได้โอ้ย เฮ้ยนี่เออกบกบ กบกบกบไอ้ฉันกลายเป็นกบแล้ว ว้ายฉันกลัวแล้วมิสตีฉันกลัวแล้วอาหาสมน้ำหน้า นี่เราต้องมาเอาดาวนะ เพื่อเอาไปติดไว้ที่ไม้กระทาให้กระทาให้เราหยิบไม้คทาได้ อุ้ยท่านเขากำลังเล่นเปียโนอยู่เลยโปนี่เปเปเอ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 เป อืมกะปิของหนู รู้ไหมว่าพระชิทำไมถึงมาห้องนี้เพราะว่าพระชิจะเอาจะเอา จะมาเอาแหวน เฮ้ยไม่ใช่ เหรียญทอง โอ้ยได้เวลา เข้าเข้านอนของฉันแล้วเข้าโรงฉันเข้าโรงศพดีกว่า เรียบร้อย อืมตั้งเขาจ๋าแต่งตัวแต่งตัวเซ็กซี่จังเลยนะจ๊ะ อ่า อืมติดเข้าไปคาถาได้ถูกปลดปล่อย เรียบร้อย เดี๋ยว ทิ้งไม้คาถาทำไม อ่าทุบ นี่แล้วนะคะเราจะใส่ ในถังในถัง วิเศษอ่ะ เราต้องทำลายไม้คทาด้วยแต่ก่อนอื่นเราต้องใส่ไอ้นี้ก่อน เหรียญทอง เหรียญเนาะ เหรียญทอง นี่กบปิ้นกบปิ้นกบปิ้น
So you wanna
นี่ใส่เหรียญมาเลย
my precious. Bring me a gold coin and I'll help you hand the wand
ใส่ แล้ว แล้วก็ ใส่ไม้คทามาเลยนะคะเกียร์ทำลายแล้ว
First, I need an eye from the dead.
ต่อไปต้องใช้ลูกตา
Find something sharp and magical to cut the wand in half.
ลูกตาเห รอ หาลูกตา เอียง คือต้องใช้ลูกตา เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะ ลูกตาปลาหมึกไง อืม เราต้องไปเอาลูกตาปลาหมึก ในห้องใต้ดิน อ่าเก็บนี่มาเลยเอาไว้ป้องกันตัว แล้วก็ทิ้ง อ่านี่ไงเดี๋ยวมันออกมา อ่า รีบๆไปก่อนที่อันยับ มานี่ไอ้นี้ จะหายเรืองแสง ไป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  อ่า
Go grab a fang, but not from a vampire.
ใส่ แล้วก็ ต้องใช้เขียวมาตา
Finally, get me a lock of hair that belongs to the Elder Witch.
อ่าอย่างสุดท้ายต้อง ใช้เส้นผม แม่มด เราต้องใช้อันนี้ไปขุดไว้ที่หลุมศพเน่าๆ นี่หลุมศพไอ้นี้ อ้าวพลังหมด ทุกคนไปช่วยขอเติมพลังก่อนนะ ก็ต้องทนดูโฆษณา ต้องรอดูโฆษณาไปก่อนนะไอ้นี้ไม่ใช่ปิดเสียง ปิดเสียงเพราะว่าไปเชื่อไม่อยาก ฟังเสียง อ่าโอเค เปิดดูสิ อุ้ยน่ากลัวมากถ้าเรา ลองไปตัดผมผมเขาเขาจะไม่ว่าเหรอเนี่ย เหมือนเขานอนจำศีลอยู่เลยอะแม่มด ต้องไปตัดผมแม่มด นี่ แต่ถ้าจะใช้ของที่จะใช้ตัดผมก็ต้องเป็นกรรไกร จะเป็นไออื่นได้ไงล่ะ ไออื่นมันตัดไม่ได้ อย่างเช่นครีม ครีมหนีบลวดอะหรือว่า หรือว่าเรียกว่าครีมก็ได้นะ หรือว่าครีมตัดลวด หรือครีม กลิ่งไม้ก็ได้นะ อ่า ได้เส้นผมมาแล้ว ได้เส้นผมมาแล้ว อ่า ใส่ลงไป อ่า ผสม ผสมกันหมดแล้วได้เรียบร้อย อ่า รับไปเลยไม้คทา โอ้โห ไม้คทาอันใหม่ ใหญ่กว่าเดิม อ่า แต่ตอนนี้ พลังจะย้อนกลับ และถ้าคุณครูใช้ไม้คทานี้นะ มันจะย้อนกลับ ย้อนกลับ กลับมาหาคุณครู ไม่ได้ย้อน กลับมาหาไปเรา อ่า ใส่ลงไป รีบไปก่อน รีบไปก่อนดีกว่า ก่อนที่ไม้คทาเนี่ย เออ มันจะกลับมาหาเรา รีบไป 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 อืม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  โอ้ย ได้เวลาที่ฉันจะมาโชว์ความสามารถแล้ว เดี๋ยวฉันขอไปเอาไม้คทาก่อน อ่า ฉันได้ไม้คทามาแล้ว หาเสก เสก เสกที่ฉันสวยในวันนี้ เอ๊ะ อดอด เดี๋ยวนะ ทำไมฉันเสกแล้วทำไมฉันกลายเป็นหมูอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จง จงเสก ให้ให้เอาไปทรมานไอเด็กที่แกล้งฉัน โอ้ย ทำไมแม่กวาดมันตีฉันเนี่ย โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วนะ จงเสกปีศาจที่โหด ร้ายออกมา เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย เฮ้ย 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 ตายแล้ว ใครบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมิสที กักขังฉันไว้ใน ไว้ในโรงศพเดี๋ยวฉันจะมาเอาคืน ไม่ สำเร็จนะคุณครู เป็นไงล่ะ อยากเอาเวทมนต์ดำมาแกล้งเราดีนะ เจอสะท้อนกลับเข้าไป สิ่งใส จะไม่มีวันลืมเลย ก็สำหรับวันนี้ไปเลยนะ บายบาย